สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ถ้าเคยแท้งจะมีลูกยากไหมคะ คำตอบก็คือว่าไม่เกี่ยวกันทีเดียวครับ ประวัติว่าเคยแท้งมาก่อน เราต้องไปหาสาเหตุครับว่ามันแท้งจากอะไรด้วยนะครับ เราถึงจะทราบว่าจะมีโอกาสที่จะมีลูกยากหรือเปล่าในอนาคต ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าในการที่จะมีลูกยากหรือง่ายนั้น ขึ้นกับทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงครับ ฝ่ายชายก็คือว่าดูน้ำอสุจิครับ ว่าตัวอสุจิมีปริมาณพอเพียงไหม มีความแข็งแรงดีไหม รูปร่างของตัวอสุจิเป็นยังไง ส่วนของคุณผู้หญิงก็คือต้องดูว่ามดลูกปกติไหม รังไข่ปกติไหม ความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกในการที่จะรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ และจากสถิติทางการแพทย์นะครับ ถ้าใครเคยมีประวัติแท้งบุตรบ่อยๆ ถ้าแท้งบ่อยมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไป ในทางการแพทย์เรียกว่า habitual abortion นะครับ ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแท้งในครรภ์ต่อไปได้ง่ายขึ้น สาเหตุส่วนใหญ่ถ้าไปตรวจหาสาเหตุมักจะเกิดจากความผิดปกติที่ตัวคุณแม่ครับ อาจจะมีภาวะของต่อมไทรอยด์ที่ผิดปกติ ฮอร์โมนต่อมไทรอยด์สูงหรือต่ำ หรือมีโรคประจำตัวอย่างอื่นแทรกซ้อนอยู่ทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายมันผิดปกติไปครับ ส่วนถ้าเกิดใครเคยแท้งมาแค่ครั้งหรือ2ครั้ง ไม่ได้แท้งติดกันบ่อยๆ รวมถึงว่าเคยมีประวัติว่ามีลูกมาก่อนแล้ว โอกาสที่จะมีลูกอีกต่อไปก็ไม่ยากครับ ถึงแม้ว่าจะเคยแท้งมาก่อนบ้างก็ตาม และสาเหตุส่วนใหญ่ของการแท้งลูกนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุมาจากที่ตัวเด็กเองครับ เด็กอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ มีการเจริญเติบโตทางร่างกายที่ผิดปกติ อวัยวะผิดปกติมาก ที่สำคัญคือมีความผิดปกติทางโครโมโซมมากๆ จนทำให้เด็กไม่สามารถเจริญเติบโตต่อได้ แล้วก็แท้งไปนะครับ สรุปก็คือในเคสนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เคยแท้งมาบ่อยๆ เกิน 3 ครั้ง แล้วโอกาสที่จะมีลูกก็ไม่ยากครับ และถ้าเกิดยิ่งว่าเคยมีลูกมาก่อนแล้ว โอกาสที่จะมีลูกอีกก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ถ้าให้ดีก็ต้องพาคุณสามีนะครับ ไปปรึกษาคุณหมอสูครับ เพื่อจะไปตรวจน้ำอสุจิของคุณสามีก่อนว่าโอเคไหม ส่วนของคุณภรรยาก็ต้องตรวจมดลูกนะครับ ตรวจรังไข่โดยการเช็คอัลตราซาวด์อีกทีนะครับ และหาวันกำหนดไข่ตก วันที่จะมีเพศสัมพันธ์กันจะได้มีโอกาสมีลูกได้มากที่สุดนะครับ หมอยงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปนะครับ จากใจหมอยงครับ